การงานอาชีพและเทคโนโลยีป หก หนึ่ง ข้อสอบวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีป หก หน่วยที่ เก้า ข้อมูลสารสนเทศและการแก้ปัญหา หนึ่ง ข้อใดจัดเป็นข้อมูลตัวอักษร หนึ่ง ราคาสินค้า สอง คะแนนสอบ สาม หมายเลขโทรศัพท์ สี่ บันทึกรายรับ รายจ่าย ตอบข้อ สาม หมายเลขโทรศัพท์ สอง กระบวนการแก้ปัญหาจะต้องเริ่มจากขั้นตอนใดเป็นอันดับแรก หนึ่ง ดำเนินการแก้ปัญหา สอง วางแผนการแก้ปัญหา สาม ตรวจสอบและปรับปรุง สี่ วิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา ตอบข้อ สี่ วิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา สาม การจัดลำดับความเป็นไปได้ของการแก้ปัญหาอยู่ในขั้นตอนใดของกระบวนการแก้ปัญหา หนึ่ง ดำเนินการแก้ปัญหา สอง วางแผนการแก้ปัญหา สาม ตรวจสอบและปรับปรุง สี่ วิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา ตอบข้อ สอง วางแผนการแก้ปัญหา สี่ หากนักเรียนจำชื่อและแหล่งเก็บข้อมูลไม่ได้เลยแต่จำคำสำคัญของโฟลเดอร์งานได้จะมีวิธีการค้นหาข้อมูลในคอมพิวเตอร์อย่างไรเพื่อให้สะดวกและรวดเร็วมากที่สุด หนึ่ง ค้นหาผ่านมุมมอง List สอง ค้นโดยเปิดหน้าต่างทุกไดรฟ์ สาม ค้นผ่านตัวช่วยค้นหา Search สี่ ค้นหาโดยดับเบิลคลิกที่ไดรฟ์เก็บข้อมูล ตอบข้อ สาม ค้นผ่านตัวช่วยค้นหา Search ห้า การใช้กระบวนการแก้ปัญหามีประโยชน์อย่างไร หนึ่ง สามารถแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบ สอง สามารถแก้ปัญหาด้วยตนเองในทุกปัญหา สาม สามารถวางแผนการแก้ปัญหาทุกอย่างได้ สี่ สามารถสร้างเงื่อนไขในการแก้ปัญหาของตนเองได้ ตอบข้อ หนึ่ง สามารถแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบ หก เว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในการค้นหาข้อมูลคือเว็บไซต์ใด หนึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอส เค ดอท คอม สอง ดับเบิลยู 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 ดอท ยาฮู ดอท คอม สาม ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สี่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลุกสมาร์ท ดอท คอม ตอบข้อ สาม ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ชุดที่ หนึ่ง หน้า สอง จาก สาม การงานอาชีพและเทคโนโลยีป หก สอง เจ็ด อุปกรณ์ในการจัดเก็บข้อมูลในข้อใดที่ไม่นิยมใช้ในปัจจุบัน หนึ่ง แผ่นซีดี สอง แผ่นดิส สาม ฮาร์ดดิส สี่ แฟลชไดรฟ์ ตอบข้อ สอง แผ่นดิส แปด อุปกรณ์ในการจัดเก็บข้อมูลในข้อใดที่สามารถถ่ายโอนได้ง่ายและพกพาสะดวก หนึ่ง แผ่นซีดี สอง แผ่นดิส สาม ฮาร์ดดิส สี่ Flash Drive ตอบข้อ สี่ Hard Disk เก้า เทปเป็นอุปกรณ์ในการจัดเก็บข้อมูลประเภทใด หนึ่ง ข้อมูลเสียง สอง ข้อมูลภาพ สาม ข้อมูลคุณภาพและเสียง สี่ ข้อมูลตัวอักษร ตอบข้อ หนึ่ง ข้อมูลเสียง สิบ เพราะเหตุใดจึงนิยมบันทึกข้อมูลลงใน ซี ดี รอม หนึ่ง เพราะเปิดค้นหาจากคอมพิวเตอร์ได้ง่าย สอง เพราะเก็บข้อมูลได้เป็นจำนวนมากและมีราคาถูก สาม เพราะสามารถจัดเก็บข้อมูลได้อย่างปลอดภัยและคงทน สี่ เพราะมีอายุการใช้งานสั้นใช้ง่ายและสะดวก รวดเร็วในการค้นหาข้อมูล ตอบข้อ สอง เพราะเก็บข้อมูลได้เป็นจำนวนมากและมีราคาถูก หน้า สาม จาก สาม